เราทุกคนต้องฝันถึงความฝันที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น
ไม่ใช่ขึ้นแล้วครับมันแป้งใส่กันแล้วครับ ก็ แดงโอ้โหไวทั้งคู่ครับสูสีครับ โดมินิกันผมว่าแล้วมันไม่ใช่ของเล่นนะครับ วีรพลก็เดินรู้สึกว่าวีรพลจะได้หนากว่านิดนึงครับ ก็เดินเดินเบียดเลยครับตอนนี้วีรพลครับแต่ยังไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับก็เดินเข้าไปอยู่ กระแทก ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับโอ้โหโดมิกันก็ต่อยมา เราก็สวนกลับเอาคืนนะครับ โดมิกันชูหมัดขึ้นมาแบบฉันได้เว้ยประมาณนี้ครับ ผมว่าแล้วโดมิกันมันสายตามันดี โอ้โหมันหลบสามหมัดของเราได้หมดเลย บอกแล้วไม่ค่อยชอบมวยแบบนี้เท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยชอบมวยแบบนี้แล้วมันเก่งอะ เราก็ใช้ได้ครับเราก็หลบได้เหมือนกันครับ โอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยโดมิกันตัวนี้ครับ มันโคตรมั่นใจเลยครับมัน ทิ้งการ์ดลงไปแล้วมันใช้สายตาโอ้โหมันเร็วเหมือนกันครับต่อย 1-2 ครับติดการ์ดของเราอยู่ ก็เข้ากอดรัดไปโอ้โห ถ้าเป็นคู่ชิงได้ไหมเนี่ยโอ้โห เจออัปคัตของเขาระวังครับอย่าไปก้มแบบนั้นครับเขาสอยดาวขึ้นมาพอดีครับ มันต่อยได้มันชูมือขึ้นมาเลยครับบอกว่าฉันได้เว้ย โอ้โห เจอของแข็งจริงครับ ต่อย 1-2 แต่น้ำหนักหมัดไม่รู้สึกว่าโดมิกันไม่ค่อยแข็งไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ครับแต่มันได้ไวนะครับ มันต่อยทีมันไปต่อยเป็นชุดนะครับ แต่หนักนี่น่าจะสู้เราไม่ได้โอ้โหเราสวนครับลูกนี้เข้าครับเอ้ยทำไมไม่ใส่ head guard วะลืมสังเกต เอ้ยมวยคู่นี้ไม่ใส่ head guard วะ ต่อย 1-2ระวังครับระวัง โดมิกันมันเร็วครับสายตามันดีแต่หมัด มันหนักสู้เราไม่ได้นะเท่าที่สังเกตดู แต่สปริงขามันดีมากเลย มวยสไตล์ผิวสีมันจะประมาณนี้แหละครับ footwork เขามันจะดี ถ้าเราได้ footwork แบบนี้ออกมาเป็นของเรานะโอ้โหเราจะติดปีกเลยนะ เอ้ย ก็แทกมันครับจะหมดยกแล้วเหลืออีก10 วิ 20 วิ ถ้าเอา สเต็ปเท้ามาให้ไทยเนี่ยผมว่าโอ้โหเราจะเก่งมากๆเลยนะครับ สเต็ปเท้าของเขานี่สุดยอด เอาสเต็ปเท้าของเขามา ให้เรานะครับ เอาครึ่งเอาเอวส่วนเอวลงมานะครับของโดมิกันมาให้เรานะครับผมว่าวีรพลเนี่ยโอ้โหเป็นเสือติดปีกเลยนะครับ ยอมจริงๆครับ หน้าเฉียวหลังนะครับ ช่วงฉากต่อยมาเขาก็สอยลำตัวเราก็เขาดักลำตัวใส่เราเหมือนกันว่าลูกนี้ เดี๋ยวนี้นักมวยต่างชาติหันมาเล่นลำตัวเว้ย ปังปังอ่อนแลกกันครับ แต่ของเราแน่นกว่าครับ คะแนนขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาคะแนนให้ทุกคนดูนะครับ ก็ดูคะแนนของวีรพลก็ ของเราเห็นแวบๆก็น่าจะโอเคกว่าอยู่นะ ยก2กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเอาขึ้นให้ทุกคนดูก่อน เดี๋ยวผมไปดูต่อกันครับ โอ้โห วีรพลยังคงเดินเข้าหาครับ กระแทก โอ้ยเขาดักมาได้หมัดหนึ่งครับ ระวังครับ เรา เข้าต้องเข้าให้ถึงนะผมว่านะ ต้องเข้าต้องเบียดให้หนักว่าอุ้ย ถ้าไปเข้าแบบนี้มันมวยฝีมือนะมันจะโดนเขาตอดเอานะครับ เข้าต้องเข้าแบบเบียดเบียดนะ คือต้องเบียดแบบมวยไฟเตอร์จริงๆครับ ถ้าอย่างนี้ จะเป็นเข้าทางเขาอะเขาเป็นมวยจังหวะฝีมือดักต่อยนะครับ แต่เราก็ไม่กล้าเข้าเกินนะ ก็กลัวเหมือนกันนะ โดนคนละตบสองตบ ก็ แต่ผมว่ามวยโอลิมปิกนะเขาจะเน้นมวยเดินนะ ใครที่เป็นมวยเดินเขาจะให้คะแนนฝั่งมวยเดินนะ ยังไม่โดนครับ ต่อย1-2ไม่โดนเหมือนครับ เราก็ถอยฉากออกมานะครับ เหมือนโดมินิกันมันก็กลัวๆอยู่นะ กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่นะครับ หนีบหมัดกันหนีบหมัดกันมาอยู่ ก็เป็นเทคนิคนะทุกคน <laughs> หนีบหมัดกันเนี่ย โอ้ย คนละดอกครับ ไม่รู้ว่ากรรมการจะให้ฝั่งไหนครับ ได้ไปคนละดอก อุ้ย จั่วลมทั้งคู่ครับ ต่อย1-2 เข้ากอดแล้วครับ กรรมการเตือนวีรพลว่าจะก้มต่ำนะครับ ไทยก็ยังเดินอยู่นะครับ อยู่ในมุมแดงครับ โอ้โห โดนดัก1-2ของเขาครับ ระวังครับ ระวัง ถ้าเข้าไม่สุดนี่มันต้องเข้าไป มันต้องทำให้ได้ มันเข้าไม่สุดมันก็โดนเขา เหลืออีก1 นาทีครับ โอ้โห แลกกันครับ จังหวะก่อนจากได้มา2 ดอกครับ ผลักออกไปวีรพล กระแทก 1-2 ต่อยเข้าครับพยักหน้ารับเลยครับโดมินิกันบอกว่าเข้ามาดิโดนต่อยลูกนี้พยักหน้าเลยครับ ต่อยอีกก่อนจะครับคว่ำหัวไป อุ้ยเฉียดไหลไปครับ โดนครับลูกนี้โดน วีรพลโดนครับต่อย 1-2 ลูกนี้ โอ้โหโดนอีกแล้วครับ 1-2 เขาไว
ชายและเด็กผู้หญิงทุกคน
ระวังครับระวังจะหมดยกครับระวังระวัง
ขึ้นสำหรับกันและกัน
ต้นเกมเราทำมาดีอยู่ครับอย่ามาเสีย
จึงเงยหน้าขึ้นมองไปยังเหรียญทอง
โอ้โหกระแทกกันคนละดอก
รวมตัว
หมดยกครับ
เดียว
โอ้มวยคู่นี้ไม่ใส่ head guard กันเลยนะทุกคน อ๋อรู้ว่าเป็นมวยใส่เฉพาะผู้หญิงเหรอ ลืมสังเกตดู โอ้มวยชายไม่ต้องใส่ head guard แล้วก็มวยสากลรุ่นใหม่นี่ ไม่ใส่ head guard ให้มันวุ่นวายนะครับ <laughs> แต่มันก็มีนวมอาจจะใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับ ไม่ใส่ head guard นะครับ ต่อยหนึ่งปังเข้าลูกก่อนจากครับ ปึ้งลูกนี้หน้าหงายครับโดมินิกัน ต่อย 1-2 ของเรา ก็ออกมั่วๆนิดนึงครับเราสวนกลับไปก็ไม่โดนเหมือนกันครับ โดมินิกันนี่น่าสนใจนะผมว่า ถ้าไอ้โดมินิกันมาอยู่เมืองไทยนี่ผมว่าไอ้นี่จะเก่งนะเนี่ย <laughs> มันต้องแต่ไทยนี่ทำมวยได้ดีอยู่ครับก็มีการฝึกซ้อมมีการ train ดีเพราะว่ามันมีมวยไทยเข้ามาช่วย ถึงแม้ว่าจะคนละสไตล์ก็ตาม ยก ที่2เริ่มขึ้นแล้วนะครับทุกคนเอ้ยยกสุดท้ายพูดผิด เดี๋ยวเอาคะแนนให้ทุกคนดูนะครับ ยก3ยกสุดท้ายครับวีรพลก็ยังคงเดินเข้าหา กรรมการเตือนโดมินิกันนะครับว่าอย่าหนีบหมัด กระแทกคนละหมัดครับ ไม่รู้ว่าใครโดนไม่โดนครับ วีรพลยังคงเดินอยู่ครับใส่ลูกนี้ต่อยได้ก็ถอยชาวออกมาโดมินิกันก็ตามเข้ามาล้วงเอาคืน
เปลวไฟดึงดูดมาที่นี่
กระแทก 1-2 ค่อมหัว วีรพลไปนะครับก็ วีรพลกระแทกกลับครับ ยัง โดมินิกันนี่ทิ้งการ์ดลงสองข้างเลยนะทุกคน อยากให้ทุกคนเห็นนะโดมินิกันมันทิ้งการ์ดลงสองข้างเลยนะครับโอ้โหมันท้าทายมากเลยนะครับ มั่นใจในสายตาของตนเองมาก ทิ้งการ์ดสองข้างลงเลยนะครับแล้วเอาหน้ายื่นหลอกเลยนะครับ โอ้ยวีรพลโดนเหมือนกันครับลูกนี้ นี่แลกกันครับ ไทยหันมาเล่นเป้าใหญ่ครับ ก็ชกไปที่ลำตัวไม่ลำตัวเลยยกชกไปที่หน้าอกนะครับ กระแทกลูกนี้ โดมินิกันเอามือมาปิดหน้าอกเลยครับ <laughs> ต้องลองล้วงลำตัวดูนะครับลองล้วงลำตัวดูครับหน้าไม่โดนก็ลองเอาท้องดูครับ เหลืออีกนาทีครึ่งครับแลกกัน เข้ากอดกันแล้วครับ โอ้โหกระแทกหมัดอย่างเร็วโอ้โห โดมินิกันลักไก่ครับต่อยเข้ามาที่หน้าของวีรพลลูกนี้ เขาไวนะครับอย่าประมาทนะครับเขาไวนะครับ ดีหน่อยมันไม่หนักนะแต่ได้ไวครับ แต่ถ้าโดนบ่อยๆก็มึนได้นะครับ มันไม่มีให้การช่วยนะครับ กระแทก วีรพลก็ยังคงเดินอยู่ก็เหลืออีก40วินาทีนะครับ โอ้โห โดมินิกันก็เปลี่ยนมากาดซ้ายบ้างกาดขวาบ้างครับอย่างกับมวยอาชีพเลยนะครับ ชอบอ่ะผมชอบไอ้โดมินิกันนะ ชอบ footstep ของมันเดีย เป็นนักมวยที่สเต็ปเท้าดีมาก ลูกนี้ โดนครับโดนครับลูกนี้ ก็อาศัยว่าเราก็เข้าเบียดเข้าอัดไว้ก่อนนะครับของวีรพล น่าจะได้เคล็ดลับจาก พ่อมาหรือเปล่าใช่พ่อหรือเปล่าสมจิตนะ หรือว่าเป็นญาติ หมดยกที่3ไม่รู้ใครแล้วครับ ถ้าไม่เข้าข้างตัวเองหน่อยก็คิดว่าน่าจะคนไทยนะครับ โดมินิกันนี่ถือว่า ส่วนเอวล่างลงไปนี่ทำดีครับแต่ส่วนบนนี่ไม่เท่าไหร่ครับ ถึงจะเร็วจริงครับแต่ว่าไม่ค่อยหนักนะครับ แต่ speed หมัดเขาเร็วนะแต่มันไม่ค่อยขาดน้ำหนักโอ้เข้านะลูกนี้ พอเขาต่อยเราได้เขาวิ่งถลาเข้ากอดเลยแต่เห็นภาพช้านี่ค่อยชัดเจนนะ ก็ต่อยเข้าอยู่นะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นวีรพลนะ น่าจะ ตอนนี้ก็มายืนอยู่ กลางเวที ก็จะเป็น The winner is red หรือว่าเป็น blue นะครับ อยู่กลางสนาม กลางเวที
พวกเขาจะมีส่วนร่วมในการทำให้
เฮ้ย
นี้น่าอยู่ขึ้นสลายเผ่าพันธุ์มนุษย์ให้เป็นเลิศ
โอ้
เด็กชายและเด็กหญิงทุกคนเราทุกคน
โดมินิกันได้ครับทุกคน
ที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นส่องสว่างความฝัน
โอ้ โดมินิกันเอาชนะไปครับ ชนะวีรพลไปนะครับ เดี๋ยวต้องดูคะแนนขึ้นมานะครับทุกคน โอ้ ผมว่าแล้วไม่ค่อยชอบมวยผิวดำแล้ว
มาจากใกล้และไกลถูกเปลวไฟดึงดูดมาที่นี่
โอ้โหมันดักแม่นมากเลยภาพช้าเห็นชัดเลย
ที่ยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้น
มันเร็วอ่ะ ถึงจะไม่หนักแต่ถึงแม้ว่าหมัดจะไม่หนักแต่มันเข้าเป้าอ่ะ
ความเป็นเลิศเราไม่ได้ยืนหยัดอยู่ที่
โอ้จริงด้วย
เรายืนหยัดเพื่อคนที่อยู่ที่บ้านภายใต้
อืม
ของเรา เราหัวเราะ
แพ้นี่ก็ได้เข้ารอบหรือเปล่าว่ายังมีโอกาสอยู่ไหม
เชื่ออย่างกล้าหาญในสิ่งที่เรา
ก็คะแนนออกมาแล้วครับ ก็เห็นอยู่เพราะว่าไทยมันเดินเข้าไม่สุดไงมันเป็นมวยฝีมือเจอมวยฝีมือมัน จะ ถ้าเจอมวยฝีมือมันต้องเบียดหนักๆเบียดอัดๆนะ ต้องแลก เข้าแลก เพราะว่าถ้าอย่างนั้นนะถ้าเข้าไม่จริงนะมันจะโดนเขาตอดนะ
กำลังมุ่งสู่โลกที่ดีกว่าทั้งชายและหญิงเด็กชายและเด็กหญิงทุกคนเราทุกคนต้อง
ก็ตามนั้นละครับทุกคนก็
เราทุกคนต้องฝัน
คู่ของวีรพลจงเจ้าหอนะครับก็พ่ายให้กับนักมวยโดมินิกันไปนะครับ ผมเห็นตั้งแต่ไอ้โดมินิกันมันเต้นก่อนขึ้นเวทีแล้ว ถึงได้บอกว่าไม่ค่อยชอบนักมวยผิวดำนะครับ ไม่ได้ดูถูกสีผิวนะทุกคนแต่หมายถึงว่าพวกนี้มันจะเก่งนะทุกคนไอ้พวกผิวสีอะ พวกผิวสีเนี่ยมันจะเก่ง มันจะคล่องนะ มันจะมีอะไรบางอย่างที่ผมอธิบายไม่ถูกนะทุกคน พวกนี้มันจะมีทักษะบางอย่างที่มัน เก่งนะอธิบายไม่ถูก วีรพลช้าแต่ว่าได้หนัก เขาจะได้ความคล่องแคล่วความว่องไวสเต็ปเท้าเนี่ยผมโคตรชอบเลยถึงได้บอกว่าถ้าเขาเอาสเต็ปเท้ามาให้เราได้นะ ผมว่าวีรพลนี่น่าจะเป็นเสือติดปีกนะครับ คือคนไทยสเต็ปเท้ามวยสากลก็จะประมาณนี้แหละทุกคนเพราะว่าจะ ไปเหมือนลักษณะติดมวยไทยนะเพราะว่ามันเท้ามันต้องฝังลงไปในดิน <laughs> ฝังไปที่เวที มันจะไม่เป็นสเต็ปแบบติดสปริงนะครับนักมวยไทย นักมวยสากลที่เป็นนักมวยไทยที่ ไม่ค่อยเห็นนะผมเห็นแทบจะไม่มีเลยนะครับ เท่าที่ดูมวยมานะครับ นักมวยไทยที่มีสเต็ปเท้า footwork เก่งๆแบบเข้าตากรรมการแบบเข้าตาผมอ่ะ ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ อย่างไอโดมินิกันผมเห็นแป๊บเดียวนะผมยังรู้สึกชอบเลยขนาดว่าไม่ใช่ประเทศเรานะยังรู้สึกชอบอ่ะ เพราะว่าสเต็ปเท้ามัน สเต็ปเขาเรียกว่าสเต็ปเท้าเทพนะทุกคนเป็นสเต็ปเท้าของนักมวยอ่ะนี่แหละคือสเต็ปเท้าของนักมวย
ในการทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นสำหรับกันและกัน
ไอ้พวกที่เป็นนักวิ่งอ่ะมันจะรู้เลยนะว่าใครเป็นนักวิ่งที่เร็วไม่เร็ว พวกนี้มันจะเห็นสเต็ปเท้าของการ ก้าว อย่างเช่นโค้ชเวลามองเห็น นักว่ายน้ำที่มัน stroke ว่ายน้ำเขาก็จะเห็นแววเลยว่าพวกใครมันมีแววคือมองแวบเดียวเห็นเลย ก็ประมาณนั้นละอย่างผมมองเห็นไอ้โดมินิกันเนี่ยเห็นแวบเดียวก็รู้เลยสเต็ปเท้ามัน สุดยอด